สวัสดีครับผม ผมช่างปุย Pk Small Fast ครับผมครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการรีวิวเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกของ Pk Small Fast ของเรานะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Allnew Gen สอง นะครับผมอ่านะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นปรับปรุงกันแล้วนะครับผม นะครับ ครับวันนี้ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมา test ใช้ข้าวนะครับผมข้าวเปลือกนะครับผม มา test ประสิทธิภาพกันว่าเครื่องนี้ครับ มีประสิทธิภาพกำลังการผลิตต่อชั่วโมงนั้นเท่าไหร่นะครับผมต่อชั่วโมงนะครับผมผมก็เลยก็ใช้ข้าวเปลือกนะครับ สามสิบกิโลนะครับผมจะมาทดสอบดูว่า ดูข้อมูลกันว่า สามสิบกิโลนะครับใช้เวลากี่นาทีนะครับผมแล้วค่อยเอาไปคำนวณเป็นรายการชั่วโมง ต่อไปนะครับผม ครับข้อมูลคำนวณมันก็จะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหน่อยนะครับผมจากนาทีเป็นชั่วโมงนะครับผม ครับก็สมมุติว่าสามสิบกิโลครับใช้เวลากี่นาทีนะครับผม แล้วก็ไปคูณ เอ่อ เทียบกับเป็นชั่วโมงนะครับผมว่าหนึ่งชั่วโมงจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับผม อ่าครับผม ตัวลักษณะตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับอันนี้ใช้ถังสีนะครับสิบแปดลิตรนะครับผม ที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับผมอ่าลองนะครับผมอันนี้ยังสูงนะครับผมอ่าลองได้สบายๆเลยนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับก็ลองแค่ฝั่งที่มีข้าวออกก็พอนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสิ่งเจือปนนะครับผมก็ให้ร่วงลงพื้นไปนะครับผมไม่ต้องรองก็ได้นะครับผม <laughs> เพราะว่างั้นเราก็ทิ้งอยู่แล้วนะครับผม ก็ <laughs> นะครับโอเคนะครับผม อ่าก่อนเปิดเครื่องนะครับผมนี่ก็เปิดฝาไว้ให้สุดเลยนะครับผมเพื่อเป็นการเบาลมให้สุดไว้นะครับผมเพราะว่าตู้เราเนี่ย เอ่อลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมอืมนะครับผม ที่การใช้งานประมาณนี้นะครับผม โอเคก่อนเปิดเครื่องนะครับหมุนสายพานสักเล็กน้อยนะครับผมอ่าพอทดลองดูว่าเออ สายพานมันเข้ารูปหรือไม่นะครับผม อ่า ผมเผื่อบางทีเรากว่าจะได้ใช้งานนะครับมันนานนะครับผมบางทีสายพานมันยังใหม่อยู่มันจะเข้ารูปนะครับเข้ารูปเอ่อเข้าล็อกแบบนี้นะครับเอ่อเข้าล็อกของรูปโมเล่นะครับผมเวลาเปิดเครื่องเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่หมุนนะครับอาจจะทำให้มอเตอร์นั้นเสียหายได้นะครับผมก่อนเปิดนะครับหมุนก่อนเล็กน้อยนะครับขยับดูแบบนี้นะครับผมอ่าถ้าขยับมันได้แบบนี้ง่ายๆครับก็แสดงว่าโอเคเปิดเครื่องได้นะครับผม อ่ามันไม่เข้าล็อกนะครับผมเราค่อยเปิดเครื่องนะครับ โอเค ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งนะครับก็ตรวจสภาพความเรียบร้อยก่อนนะครับผม ว่าเป็นไงบ้างนะครับโอเคอันนี้คือรูปตัวอย่างนะครับในการใช้งาน <laughs> ครับผมอันนี้เราใช้ข้าวเปลือกนะครับผมข้าวขึ้นยุ้งแล้วนะครับผมคือข้าวใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับผมเกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นยุ้งเลยนะครับยังไม่ได้ทำการร่อนนะครับผม พวกเมล็ดลีบเมล็ดอะไรนะครับมันก็จะค่อนข้างยังมีอยู่นะครับผมทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้าวของ ผู้ใช้งานด้วยนะครับผมบางทีลีบมากเอมีลีบมากมีสิ่งเจือปนมากนะครับผม ก็จะ แตกต่างกันไปนะครับผม อันนี้ผมเป็นข้าวขึ้นยุ้งของผมแล้วนะครับผม อันนี้ยังยังไม่ได้นั่นนะครับผม เกี่ยวตากแล้วก็พอแห้งก็ขึ้นยุ้งนะครับผม สภาพข้าวก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเมล็ดลีบค่อนข้างจะมีหน่อยนะครับผม อ่า นะครับ ดูสายตาเปล่าอย่างนี้มันก็จะดูไม่ค่อยจะรู้นะครับผม อ่า นะครับ ข้าวมันก็จะค่อนข้างมีขี้ลีบนะครับผม แต่ไม่มีพวกท่อนฟางนะครับผม อืม นะครับ พวกหญ้าพวกอะไรไม่ค่อยมีนะครับผม อันนี้คือโซนข้าวโซนภาคกลางนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ <laughs> เหมือนกันทุกกัน เหมือนทุกบ้านเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ครับผม อ่า นะครับ ข้าวก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับผม อ่า สามกิโล กิโลนิดๆ อ่า ตีว่า สามสิบ กิโลเนาะ ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการขึ้นกันเลยนะครับผม อ่า ขออนุญาตติดกล้องแป๊บนึงบรรยากาศริมถนนเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวบางทีอาจจะมีคนมาทักทายนะครับ อาจจะมีเสียงสราวเล็กน้อยนะครับผม <laughs> อาจจะมีเสียงแทรกด้วยนะครับ อ่า โอเคครับผม ก็อ่า วันนี้นะครับ เราก็จะใช้โทรศัพท์นะครับผม ในการจับเวลานะครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับผม วางไว้ก่อน สี่ข้าวสามสิบกิโลนะครับผม เดี๋ยวผมยกขึ้นโชว์ให้เดียวเลยนะครับ โชว์ โชว์ให้ดูเลยครับผม อ่า ครับ ตัวเครื่องดูอาจจะดูสูงนะครับ แต่ว่าเครื่องมันไม่ใช่ข้าวนะครับ ก็ก็ยกได้นะครับผม มันอยู่ในสรีระที่ยกได้นะครับ ยกน้ำหนักได้นะครับผม แต่ผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องยกเหมือนผมก็ได้นะ ผมแสดงให้ดูเฉยๆครับ ว่าข้าวสามสิบกิโลได้นะครับผม แล้วก็คนที่แข็งแรงนะครับ ก็สามารถยกขึ้นได้นะครับผม แต่จริงก็ใช้อะไรตักเอานะครับผม ใช้งานครั้งแรกนะครับ ตักข้าวให้เต็มกระบะใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็ใช้อะไรตักเติมข้าวไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องยกกระสอบแบบนี้นะครับ อันตรายครับ เดี๋ยวหลังจะเสียเอานะครับผม อ่า นะครับ ข้าวสามสิบกิโลนะครับ ก็ใส่ได้ประมาณนี้ครับผม อ่า ที่เกียร์นะ นะครับ บรรจุข้าวได้นะครับ สามสิบกิโลนะครับผม ที่เราออกแบบไว้นะครับ จริงๆก็ใส่ประมาณยี่สิบห้ากิโลครับ ก็ก็ได้ครับ พอดีแหละนะครับผม อ่าครับ สรุปก็คือถังเรานะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลนะครับผม อ่า นะครับสามสิบกิโลก็จะพอดีเต็มพอดีปิ่มเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้ายี่สิบห้ากิโลก็จะสบายสบายหน่อยนะครับผมอ่า นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เปิดเครื่องกันเลย ครับ โอเค อ่า นะครับ ตัวเครื่องของเรานะครับผม ตอนนี้ปรับปรุง อ่าใส่ล้อแล้วนะครับผมเพื่อง่ายต่อการขนย้ายนะครับผมก็ส่วนตู้ลมนะครับผมก็ปรับปรุงให้เสียงเงียบลงนะครับผมจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเสียงจะค่อนข้างจะดังมากนะครับผม ลูกค้าหลายท่านก็ มีคอมเมนต์กันมาว่าเอ่อตู้ลมมันมันดังนะครับผมแต่บางคนก็ชอบนะ <laughs> บางคนบอกเออแปลกดีดังดีอะไรเงี้ยทำงานแล้วไม่ง่วงนะครับผมแต่ <laughs> ครับผมแต่นี่ก็คือปรับปรุงนะครับผมจากที่เคยดังๆแล้วครับปรับปรุงให้มันเสียงเงียบหน่อยนะครับผม อ่า นะครับ ลักษณะภาย ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เปิดวิธีการใช้งานเปิดเครื่องเปิดฝานะครับเบาลมไว้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ใช้งานจริงกันเลยนะครับผม เอากล้องก่อนนะครับ นะครับจะประมาณนี้ ไกลไปหน่อย มุมกล้องไม่ได้นะครับ อ่านะครับ การจับเวลานะครับผม โอเค แล้วเปิด ทีนี้วิ่งก่อนนะครับผม วางก่อนครับ รวดนะครับผม ประมาณนี้ครับผม จับเวลาเลยนะครับ ตอนนี้จับไปที่สิบวิละสิบกว่าวิละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนนะครับ วางตรงนี้แล้วกันนะครับ สิบวิ เดินอยู่นะครับ โอเค ตั้งมุมใหม่นะครับผม โอเคนะครับ การปล่อยข้าวก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าข้าวแบบนี้นะครับผม มาปล่อยแบบนี้นะครับผมข้าวก็ไหลประมาณนี้ ครับผมโอเค เรามาดูกันครับ อยู่ริมถนนหน่อยนะครับอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ ก็ต้องความเร็วนะครับ แต่ถ้างานที่เราก็ได้นะครับผม สบาย แต่ที่รอนะครับผมแนะนำว่า ควรมีความยากนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ลองดูนะครับ ง่าย ใช่ มีทีมเล็กๆทำงานคนเดียวนะครับ ถ้าข้าวครับมีสิ่งปนเยอะนะครับก็ปล่อยบางๆได้ปล่อยบางๆแล้วปล่อยปล่อยดีนะครับ เพราะว่าลมมันจะดูดไปนะครับ ถ้าเป็นข้าวปกตินะครับข้าวที่ คนปกตินะครับ ก็ เปิดนะครับ ตา ที่มันเป็นม้วน ได้ครับ ครับนี่ก็ คนก็ดีครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป สามนาทีแล้วนะครับผม เร่งข้าว ปล่อยข้าวแบบ หน่อยนะครับบาง ปล่อยไป ปล่อยไป ครับช่วง สิ่งปนที่ชิ้นใหญ่ของเม็ดข้าวก็จะออกด้านบนนะครับส่วนที่เป็นเมล็ดหญ้าหรือเม็ดไม่ตายนะครับเล็กๆครับ ไข่มอดไข่อะไรก็ลอดนะครับก็จะออก ช่องนี้นะครับ เม็ดข้าวสมบูรณ์ก็ออกจากช่องที่ ปากมันนะครับ รอให้ข้าวหมดปากนะครับ นะครับ แล้วข้าวหมดแล้วครับข้าวคาปากเฉย คาอยู่ นิดเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ข้าวคาปากก็จะไหลออกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า กี่เท่าไหร่อ้าว อ่านะครับ หยุดนะครับผมอ่าตีซะว่าห้านาทีครึ่งนะครับผม ห้านาทีสามสิบแปดนะครับ พอดีมีข้าวหักลบจากข้าวคาปากสักเล็กน้อยนะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ เมล็ดลีบที่ออกไปนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่จะเป็นคลิปสดเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับ สดๆร้อนๆกันเลยอ่าข้าวหมดแล้ว มาดูสิ่งจะปนกันนะครับผม เดี๋ยว ปิดเครื่องก่อนนะครับ อันตรายเดี๋ยว เมล็ดข้าว จะเด้งเข้าตา อ่าดูใกล้ๆปากป่องก่อนนะครับผม อ่าครับ นี่คือเมล็ดลีบนะครับผม อืม ดูนี่มันก็ ดูไม่ค่อยเห็นอ่าอาจจะมาไกลๆหน่อย อ่านี่ครับเมล็ดลีบก็จะออกมาประมาณ แบบนี้ครับผม ถ้าเมล็ดลีบมากนะครับก็จะออกเยอะนะครับนี่ก็คือเป็นเมล็ดลีบที่ธรรมดาทั่วไปนะครับผม ส่วนเมล็ดข้าวเต็มมีออกไหมนะครับ อืมมันก็ หาไม่เจอนะ อ่าเนี่ยครับ อ่าข้าวเมล็ดเต็มมีไหม มีพื้นมันก็ไม่มีนะ นะครับ เพราะว่าเราเปิดฝาสุดไว้นะครับผม เราไม่ได้ปิดฝา อืมนะครับ นะครับ เราเปิดฝาไว้ประมาณลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่า เราจะเน้นเรื่องของข้าวเมล็ดลีบนะครับ มันก็จะออกมาเป็นเมล็ดลีบอย่างนี้บ้างนะครับผม อ่าแต่ถ้าปิดหมดนี่ไม่แน่นะครับ ข้าวเมล็ดเต็มอาจจะเล็ดลอดออกได้เหมือนกันนะครับผม แต่เราก็มาดู อ่าประสิทธิภาพตัวนี้ดีกว่าว่าเมล็ดลีบออกไปหมดไหมนะครับผม อืม นะครับ นะครับ พวกเมล็ดหญ้าเมล็ดอะไรมันก็ออกไปหมดนะครับผมก็จะมีสิ่งที่ เอ่อข้าวเมล็ด ลีบมันก็จะมีอยู่บ้างประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ อ่า นะครับ อันนี้เราเบาลมสุดๆนะครับผม อ่าเราถ้าอยากให้มันสะอาดอีกเราก็สามารถเร่งเร่งเร่งลมได้อะไรได้นะครับยิ่งเร่งลม ลมก็ยิ่งแรงนะครับก็ยิ่งดูด อ่า พวกสิ่งมวลเบานี้ออกไปได้นะครับผม โอเคนะครับผมข้าวใช้ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อืมนะครับ อืมนะครับก็จะประมาณนี้อ่ามีท่อนฟางอยู่ท่อนนึงนะครับ <laughs> นะครับ อ่านะครับผม ก็นี่ก็คือประสิทธิภาพของเครื่องของเรานะครับผม อืมการความสะอาดก็ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ามีสิ่งเจือปนก็พวกข้าวลุงข้าวลีบเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากที่เห็นในภาพนะครับผมแล้วก็พวกดูดสิ่งเจือปนของพวกเมล็ดลีบพวกฝุ่นละอองนะครับออกไปด้านหลังก็อย่างที่เห็นนะครับผม แล้วก็วิธีการทำความสะอาดนะครับผม ก็ อ่า มีอีกหนึ่งจุดนะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับผมอ่า อืม นะครับ เอาออกมาเลย ครับเพราะว่ามันข้างในนะครับมันจะเป็นโพรงนะครับผม อืมนะครับผม การทำความสะอาดมีสองแบบนะครับผมเปิดเครื่องแล้วก็ลมเป่าด้านนี้เข้าไปนะครับลมก็จะโดนฟุ้งออกมาจากด้านนี้นะครับผม อย่างที่สองนะครับผมถ้าเรามีลมเป่า อ่ามีหัวลมเป่าเดี๋ยวแบบ อ่าแบบนี้นะครับ หัวลมเป่านะครับ อืมนี้แล้วก็เป่าจากข้างในนี้นะครับผม อ่าเอาใส่เข้าไปข้างในนี้เลยนะครับ อืมจะมีหัวเป่านะครับอาจจะมี ต่อท่อยาวๆตรงปลายก็ได้นะครับผมแล้วก็เป่า นะครับ ก็จะไหลออกมา นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กับยาง อ่านี่ครับมันก็อะไรรวมนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยดีกว่าอ่านะครับ สิ่งเจือปนพวกขี้ลุงขี้เลียมนะครับที่มัน ตกค้างภายในนะครับอันนี้คือสำหรับสามสิบกิโลกรัมผมนะครับ เนี่ยที่มันตกค้างภายใน นี่ครับ นี่คือเมล็ดลีบ ดอกหญ้าต่างๆนะครับ ถามว่ามีข้าวเมล็ดเต็มไหมนะครับ อ่าดูนะครับ อ่านี่ครับมีครับหนึ่งเม็ด <laughs> เจอแล้วนะครับหนึ่งเม็ดอ้าวสองเม็ด อ่าครับ ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะนะครับผม อ่าโอกาสเล็ดลอดของข้าวเมล็ดเต็มเนี่ย กับเครื่องของลมดูดนะครับ มันก็จะมีบ้างนะครับผม ในกรณีเราปล่อยตรงส่วนไหนที่มันหนาอะไรเงี้ยครับหรือลมตรงไหนมันแรงนะครับ อะไรเงี้ยเพราะว่าลมเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ เอ่อเราไม่ได้ control ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางทีลม การดูดการอะไรของปล่อยข้าวเนี่ยมันก็อาจจะไปกับลมได้นะครับผม แต่ในเนื้อหานะครับผมมันดูดรีบออกได้ออกจากข้าวมันได้เต็มได้แบบอย่างนี้นะครับมันก็โอเคใช่ไหมครับ อ่าประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่มีเมล็ดเต็มที่ออก ไปกับข้าวพวกเนี้ยออกไปเยอะจนแบบ โอ้โหไม่เอารีบออกเลยเอาเม็ดข้าวเต็มออกมาด้วยเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับผมอ่า นะครับพวกเมล็ดครึ่งเม็ดอะไรเงี้ยครับก็จะเล็ดลอดออกไปได้นะครับผมทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเราปรับลมด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่าตัวปิดเปิดลมของตัวนี้นะครับผมเนี่ย นะครับ เบาลมได้นะครับผมโอเคแล้วอย่างที่สองอ่ะ <laughs> ที่ทำความสะอาดในพุงแก้มตัวนี้นะครับอย่างสองก็คือเปิดเครื่องครับผม อ่าเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ ใช้ลมเป่านะครับนี่ระวังนะครับจะ เด้งเข้าตานะครับผม อ่าครับเราเป่าตรงตรงนี้นะครับก็จะออกตรงนี้นะครับผม อ่าอย่างเงี้ยครับเห็นนะครับแป๊บๆๆนะครับผม อ่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่ขั้นตอนการทำเนี้ยก็ต้องระวังด้วยนะครับผม เดี๋ยวมันจะฟุ้งเข้าตาบอดนะครับ อ่า อ่ามีสองฝั่งสองรูนะครับกระพุ้งแก้มของตู้เนี่ยมันมีสองฝั่งนะครับผม อ่าเอามือใส่เข้าไปได้นะครับผม อืม เนี่ยล้วงล้วงล้วงอะไรเงี้ย นะครับก็จะออกมานะครับผม เนี่ยนะครับ แต่ก็ระวังนะครับมัน เหล็กอะไรมันจะบาดมือเอานะครับตรงขอบตรงเนี้ย ครับอ่าแล้วก็ลมเป่านะครับผม นะครับ ลมเป่าเข้าไปนะครับผม ก็จะเล็ดออก สิ่งเจือปนต่างๆก็จะเด้งออกมานะครับผมแบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำความ เอ่อภายในนะครับผม ใช้งานทุกครั้งนะครับ ต้องทำความทุกครั้งนะครับผมเดี๋ยวมัน เอ่อ จะ อมความชื้นไว้ภายในเครื่องนะครับ เดี๋ยวตัวตู้ลมน่ะมันจะผุนะครับผมจะเป็นสนิมนะครับ เพราะมันเป็นเป็นเหล็ก ไม่ได้เป็นสแตนเลสนะครับ อ่านะครับสิ่งรบกวนที่เล็ดเล็ดลอดออกมานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้รีบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เห็นว่ามันไม่ค่อยออกมานะครับ จริงๆอยู่ในภายในตู้นะครับ อืมนะครับ อืม ดูซิอ่าอันนี้มีสิ่ง มีเม็ดลีบนะครับผม ค่าเม็ดเต็มมีไหมนะครับผม ครับ นะครับให้ผู้ชมตัดสินนะครับผมมีหรือไม่มีนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมบอกว่า เอ่อไม่มีนะครับแล้วก็อ่าถ้ามีนะครับก็มันก็ประมาณนี้นิดเดียวครับ สองสาม เม็ดนะครับที่ผมเห็นเนี่ย นะครับ จากกล้องกับภาพจริงมันมันต่างกันอยู่นะ <laughs> นะครับอ่ะ เนี่ย อันนี้คือลมภายนอกเนาะลองเป่าดู อย่างเงี้ยครับ ออกปุ๊บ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 อย่างเงี้ยอ่ะ ถ้าเป็นข้าวเมล็ดเต็มมันจะเป็นมันจะมันจะไปเหรอครับ <laughs> อ่าแต่ที่ว่าติดติดมือนี่อ่ะอ่าข้าวเม็ดเต็มไหม อ่าข้าวเมล็ดเต็มจะติดมืออยู่อย่างนี้นะครับ อ่านะครับอย่างที่บอกครับก็มีบ้างนะครับผม ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเยอะเกินนะครับผม โอเคนะครับผม อ่า ปิดเครื่องกรอบ ครับผมการทำความสะอาดของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับคลิปนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับในการ present เนี่ยครับ <laughs> ครับผมโอเคครับผมการ present ครั้งนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมผมช่างปุย Pk small fast ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็ผมก็ขอสวัสดีครับผม